ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมม่อนคุงเองแหมไม่ได้ทักทายกันแบบนี้มานานแล้วเนาะ และวันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า The Butcher นะครับผมใน Roblox นั่นเองนะครับ เป็น map map หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ งั้นขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันเลย ตอนแรกกะจะมาอัดคลิปตอนเที่ยง ผมหลับไปตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงอะผมกะจะนอนแค่หนึ่งชั่วโมง แต่ว่า แม่งตื่นมาอีกทีบ่ายสองแล้ว โอ้โห แล้วผมเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะที่จะใช้เวลาลันลาได้ คือผมต้องเข้างานประมาณ อันนี้ไง ผมต้องเข้างานประมาณเจ็ดโมงครึ่ง เออ อันนี้คือเดินทางนะ เข้างานประมาณหกโมงนั่นแหละ และเหมือนว่าตะกี้ เราจะไปถนนนั้นไม่ได้นะครับผม ถนนปิด แล้วเราก็เลยอ้อมมาทางลัดแทน อันนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร น่าจะเป็น donate นะฮะ donate ให้ผู้สร้างคนนี้ อืม เพลงบรรยากาศชิลๆ อ๋อ What? เฮ้ยโย มึงตัวอะไรอ่ะ เอาเฮ้ย เอ้าสวัสดีพี่ พี่เจ้าของไอหมาตัวนั้นหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย The Butchery ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับผม แต่ก็ น่าจะได้คำตอบแล้ว ทำไมเนื้อ จึง ยากคุณป้อนอะไรเข้าไปอ่ะ
What did you feed it? Those hitchhikers from last week.
อ่ามันคนโบกรถสัปดาห์ที่แล้วอะไรนะ ครับ
Well, looky here!
โอ้ดีล็อก กี้ที่นี่
Finally awake! I was beginning to think you were dead!
อ่า ในที่สุด ฉันคิดว่าคุณเริ่มตายไปแล้ว โอ้โห มันเร็วมาก อ่านไม่ทัน
Welcome to Cottonwood Farm!
ยินดีต้อนรับสู่
I'm Jackson!
คาร์ดวูดฟาร์มอะไร
What's up with this one's face?
สักอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของคุณ
William!
วิลเลียม
What they say about showing some respect when we have guests?
มันอ่าน ไม่ทันอ่ะ
You're acting like a damn fool,
คุณกำลังทำตัวเหมือนคนโหดร้าย
Jackson.
แจ็คสัน ไอ้นี่ชื่อแจ็คสัน เอ่อไอ้นั่นจำชื่อไม่ได้
You were brought here tonight for a special reason.
เจ๊ แน่
The Lord wants us
มันมีอะไรบาง อย่างอยู่ในมือ
to show everyone our gift.
และดูทรง
And we cannot disappoint the Lord.
ไม่น่าใช่ ของที่
This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road.
ปลอดภัย
But don't worry, he's getting a brand new home.
เฮ้ย พวกมึงสร้างตัวอะไรขึ้นมากันเนี่ย โอ้ ไอ้นั่นสินะที่ทำให้ตัวนี้มีชีวิตอะเฮ้ย มันทำอะไร มัน มันดมหำผม เฮ้ย ใจเย็นน้อง พี่ยังไม่อยากมีอะไรกับหมู เอาไปนู่นแล้ว เอาบิดตูดเลย เออ
Well, I've got a pig to catch.
โอ้ ดีฉันมีหมูที่ต้องจับละ อ้าว แล้วผมอะ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนว่าแจ็คสันจะมีปัญหากับเรานะครับผม มา โอเค เดินได้ละ ดูเหมือนว่าผมจะต้องรีบเล่นแล้วนะครับผมนะ เพราะเวลามันมีจำกัด อันนี้มีอะไรบ้าง สำรวจ สำรวจ อ่ะ กด Q เพื่อเปิดของ ผมขอทำการเปลี่ยนเว็บแคมผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ก็มีวัตถุประสงค์หนีออกจากกอล์ฟ โอเค วัตถุประสงค์แรก หนีออกจากตรงนี้ก่อน กอล์ฟก็น่าจะตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะไปเปิดประตู โอเค ประตูมันล็อก <laughs> โอเคฮะ เกมค่อนข้างจะสำรวจได้หลายอย่างอยู่นะครับผมนะ อันนี้มีอะไร มีหนูตาย อ่ะฮะ เออมีอะไรบ้าง อันนี้ตรงนี้ เอ้ย อันนี้แขน แขนหุ่น เอ่อ อันนี้ผมอ่านไม่ออกแต่ผมว่ามันต้องทำอะไรตรงนี้แน่ๆเลย เฮ้ย ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเจอรูอะไรแบบนี้ อย่าเอามือเข้าไปสอด <laughs> ไม่งั้นจะเจอแบบนี้นะ โอเค รู้สึกเหมือนมีปุ่มบางอย่างอยู่ด้านหลัง อ๋อ แล้วเราก็ต้องใช้แขนนี้ใช่ไหม <laughs> โอเค ใช้เลย โอเคฮะ เหมือนว่าตอนนี้เราใช้ละ อืม โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับผม ไป อ่าฮะ กด E ปิดประตูได้ ตรงนี้มีอะไรไหม เก็บ เอ๊ะ ทำไมเก็บไม่ได้ เดี๋ยวเกมปิงเหรอ โอเคฮะ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไปจากตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะต้องวางอะไรสักอย่าง มั้ง ไม่แน่ใจ โอ้ ฟ้าผ่าซะด้วยทุกคน โอเค เหมือนตะกี้เกมปิงฮะท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ผมแก้แล้ว อันนี้มียา ตรงนี้ โอ้ ข้างนอกเขาทำบรรยากาศไปด้วยไหม เหมือนเราจะอยู่ในป่านะ ก็อยู่ในป่านั่นแหละ ตาม โอ้ จะทำอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย อิว อ๋อ น้ำ น้ำหยดด้วย โอ้ โอ้ รูปปั้นแมวครับผม รูปปั้นเก่าที่มีรูปร่างเหมือนแมวน่ากลัว เอามาใส่ไว้ตรงมือเลย ยาด้วย โอเค รูปปั้นแมว อันนี้หรือเปล่าที่ ต้อง ตรงนั้นเหรอ ใช่ไหม เพราะว่ามันเหมือนมีบางอย่างหายไปตรงนี้ อ่า อ่า ได้จริงด้วยฮะ ไม่รู้ เอาวางไว้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไร โอเคฮะ ที่นี่มีอะไร อันนี้ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไปจาก เอ้า เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเอามาวางไว้แบบ ให้มัน ถูกที่หรือเปล่า เออเว้ย สวัสดีครับ อันนี้ทีวี อุ้ย เนี่ยเปิดได้ เหมือนว่าจะมีพวก รูปปั้น สามรูปปั้น เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ปะ อ๋อ หรือว่า อ๋อ ต้องวางให้ คือมันจะมีสามรูปปั้นนะ ต้องวางให้ถูก อ่า ถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับผมนะ เหมือนว่านี่รูปปั้นนกนี่ไง มีรูปปั้นนกมา แล้วก็ มาวางไว้ตรงนี้ เหมือนว่าต้องวางให้ครบก่อน โอเค มีรูปปั้นอะไรบ้าง มีนก ม้า แมว ไอแมวเราเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บแมวมาก่อน หมายว่าตรงนั้นจะเป็นที่ของม้านะ จริงๆ ก็ ม้าต้องมาอยู่ตรงนี้ แมวต้องไปอยู่ไอ้ตรงดอกทานตะวัน ซึ่งผมยังไม่เห็นนะครับผมว่าไอ้ตรงดอกทานตะวันนะมันอยู่ตรงไหน แต่เรามาก่อนนะครับผม ไหน โอเค ห้องนี้มีอะไรให้สำรวจไหม ดูก่อน อันนี้มีพาย อันนี้น่าจะเอาไว้กินเองนะครับผม อืม มีอะไรอีก ไม่มีแล้วเนาะ อืม ไม่น่ามีละ โอเค ตรงนี้มันทะลุออกมานะครับผม มีอะไรไหม อันนี้ มันถูกล็อกแล้ว โอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ปิดเลยน้อง เข้ามาไม่ได้ เอ้ย มันเปิดได้ หมู หมูเปิดประตูได้ หมูมันเปิดประตูได้ หมูมันเปิดประตูได้ มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตาม อืม โอ้มันเปิดประตูไล่หลังเลย มันเปิดประตูไล่หลังเลย ตามมาปะ จะเหลืออะไรอ่ะพี่ จะเหลืออะไรอ่ะพี่ ปิดเลยน้อง โอเค รูปปั้นแมวอยู่กับเรา รูปปั้นม้า รูปปั้นม้าน่าจะอยู่ไอ้ตรงนั้น ไอ้ตรงที่หมูมันออกมา ใช่ สวัสดีครับ อุ้ยมันดมกลิ่นด้วยอะ เราให้พายหมูกินได้ปะ เอาละครับ ผมมีรูปปั้นแมวนะ อย่าทำอะไรฉัน เจ้าหมูโสโครก ปิดเลยเผื่อมันอยู่ข้างใน โอเคครับ วิ่ง <laughs> โอ้มึงน่าเกลียดจังวะเพื่อน ปิดเลย ปิดเลย โอ้ยนี่ไง โอเค ตรงนี้ วางแมว ตรงนี้ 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 โอเค มันเข้ามาไม่ได้ โอเค นี่ไงหมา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 เจอหมา <laughs> เจอหมาแล้ว เจอหมาแล้ว แต่หมูอะ หมูมันอยู่ตรงนี้อะ ทำไงดีอะ โอเคฮะ ผมได้ม้ามาแล้ว ม้าอยู่กับผม เออใจเย็น ผมหมายถึงรูปปั้นม้านะ ใจเย็นนะ หมายถึงรูปปั้นม้า ไม่ใช่ ไม่ ตำรวจใจเย็น เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ ใจเย็น โอเค เอาเล่นนะครับผม แต่หมูเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย เอา แล้ว แล้วมันก็เมินเราเลย มันเป็นเกมอะไรเนี่ย เป็นเกมที่แปลกมากเลยครับผม ไปนู่นแล้ว เฮ้ย อันนี้อะไร กระสุนปืนพกครับผม อ้าว แบบว่าเกมนี้มีปืนใช่ไหม แต่เรายังไม่เจอ โอเคฮะ แมวอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้เดี๋ยวดูวัตถุประสงค์ก่อน หากุญแจไปสู่ประตู อ่า บนบันได ลงบันไดหรือเปล่า อันนี้เหรอ เราน่าจะต้องไปห้องนี้ต่อนะครับผม อันนี้เป็นรูปด้วงอ่ะ เอ้ย ตกใจหมด อันนี้เป็นรูปด้วงครับผม น่าจะ น่าจะคุยอะไรสักอย่าง เอ้ย พาร์ เออ เขาเรียกอะไร พัซเซิลอะไรสักอย่าง ที่แน่ๆม้า ม้าต้องเอาไปไว้ ไอ้ตรงใกล้ๆห้องแรกที่เราอยู่ จุกฮะ จังหวะนี้ผมจุก จังหวะนี้ผมจุกหมู ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยต้องมาจุกหมู จุกครับ วิ่งครับ มิสแกรน วิ่งครับ คนสวย คนสวยวิ่ง คนสวยต้องวิ่ง คนสวยต้องวิ่ง มันเปิดได้ เฮ้ย แต่มันเข้ามาไม่ได้หรอก เออ เนี่ยแหละ <laughs> รู้แล้ว รู้แล้วยามีไว้ใช้ทำอะไร <laughs> การตายสินะ โอเคครับไป ตรงนั้นครับ วางม้า โอเค มีอะไรไหม ต้องหากุญแจใช่ไหมบะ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  อือ เชี่ยขนลุกอ่ะคือมันแบบไม่ใช่ผีเว้ย มันไม่ใช่ผีแล้วมันก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาด มันเหมือนเป็นสัตว์ ที่โดน เรียกเรียกสัตว์ประหลาดได้ป่าวะเออสัตว์ประหลาด มันเป็นสัตว์ประหลาดมันเป็นสัตว์ที่โดนแบบ ดัดแปลง เขาเรียกอะไร เออ ดัดแปลง อะไรพวกนี้แหละ <laughs> เออนั่นแหละ มันก็เลยแบบดูน่าเกลียดแล้วก็ประหลาดมากๆเลย โอ้ยโอ้ยโดนกัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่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  พี่ผมขอโทษ กินยาก่อนเลยฮะ โอเคสองขวดผมไปแล้ว สองขวดไปแล้วโอเคผมต้องไปไอ้ตรงนั้นให้ได้ ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว โอ้ จุกมันก็ได้ โอ้ยโดนกัดหำ อ้าตายไหมไม่ตายไม่ตาย ติดติด ไม่ตายแต่ติดโอ้โหมันวิ่งไวกว่าเรานิดนึงนะครับผม เข้าห้องนี้ก่อนเลย อ๋อโดน <laughs> ทะลุประตูเลยเหรอเอาตายเลย อ้าวแล้วจะไปยังไงอะ ต้องจุกหมูอะอย่างน้อยอะมา speedrun ฮะจุกหมู จุกลูกหมู จุกลูกหมู อุ๊ยมันเดินไปแล้ว เดินไป เอ้ยนี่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 อ๋อ มันอยู่หลังรูปลับ นี่ฮะกุญแจด้วง ได้มาแล้วครับผม ต้องเอาไปเปิดไอ้ประตูด้วงนะฮะผมวัตถุประสงค์ต่อไปหาทางลงบันไดโอเค ไอหมูนั่นอยู่ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยมันไม่อยู่ว่ะ เฮ้ยมันไม่อยู่ว่ะ โอเคฮะเปิดเลย yes โอเคครับผม เปิดได้แล้วปิดเลย <laughs> แต่มันยังไม่จบ <laughs> แต่เหมือนว่าเราจะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้หมูนั่นแล้วสินะ โอเคฮะ เฮ้ย มีปืน ได้ปืนมาครับท่านผู้ชม นี่ เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ้ย เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าอาจเป็นของหนึ่งในที่ในพี่น้อง อาจจะเป็นของไอ้พวกพี่น้องสองตัวนั้นนะครับผม แต่เรามีปืน แล้วเรามีกระสุนแล้วเรารีได้ไหมอุ๊ยเล็งได้ด้วย รีกระสุนได้ โอ้สุดยอดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ ใช้เหรียญที่เรามีใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค ใช้เลย อ๋อ แล้วเราก็สามารถซื้อของพวกนี้ได้ใช่ไหม โอเคฮะ โอ้ ว้าว อะไรเนี่ย โอ้ ทำไมบ้านนี้มันยังไงวะเนี่ย อุ้ย นี่ไงกระสุน กระสุนมันจะอยู่ตามแมปหน้า โอ้ นกสองตัว บรรยากาศข้างนอกยังฝนตกอยู่เลย โอเคฮะ เอา เออ เหมือนว่าข้างล่างก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ <laughs> มัน เดี๋ยวนะ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย ทำไมมันมีแต่ตัวประหลาดเนี่ย แบบ <laughs> ที่นี่ โอ้ <laughs> ทำไมมันยั่วยวนให้เข้าไปจังเลยอะเล็งเลยน้อง อืม ไม่มีอะไรฮะ ใช่ อุ้ย ข้างนอกเหรอ เอามันถูกล็อกอยู่ ทำไมความรู้สึกผมนะ ที่เล่นแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในเนี่ย อะไรวะ Happy Meat Farm อะทุกคนรู้จักไหม เฮ้ย แล้วตรงนี้ อ๋อ ผมว่าอันเนี้ยต้องหาไอ้กุญแจแมงมุมแน่ๆ เพราะไอ้ประตูเนี้ยมันเป็นประตูแมงมุม แล้วเหมือนเราจะต้อง ห้องต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือที่นี่นะครับผม เหมือนในตรงข้างบนเลย ประตูด้วง ต้องใช้กุญแจด้วง อันนี้ ประตูแมงมุมต้องใช้กุญแจแมงมุม แต่ถ้าใช้กุญแจด้วงอะ หาไม่ได้ โอเค ถูกต้องฮะ เราต้องหากุญแจแมงมุม และแน่นอนว่า เราต้องหา และเราก็อาจจะเหมือนข้างบนอะเราก็อาจจะเจอเหมือนในข้างบนน่ะนะ <laughs> โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีบ ทำ part สองมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมนะ โอเค เจอกันครับผม